อยู่จะ
สวัสดีครับ คุณ
สวัสดีครับ
ไพมาศเหรอครับ
เซิร์ฟอะไรอ่ะ
เซิร์ฟเอเชียครับ นี่ห้องผมส่งไปแล้วนะแป๊บนึงนะ
เสียดายเสียดาย
ความไว้ใจและ
ห้องเดิมนะครับ ห้องเดิมทุกคนห้องเดิมห้องเดิมไอซ์ห้องเดิมนะ
ผมโดนแย่งสี
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนไปกินข้าว
ได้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 ใครไปกินข้าวก็กินข้าวนะครับ คุณไม่เลียว
พี่เคยฟัง
คุณไม่เลียวห้องเดิมนะเอ้ยไม่ใช่ห้องเดิม คุณไม่เลียวคือคนใหม่ <laughs> โทษทีเดี๋ยวขอต้อนรับคุณไม่เลียวหน่อยแล้วเล่นไหมเนี่ย
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเหรอ แล้วก็คุณไปมาศเหรอคุณไปมาศมายัง
ไปมัดครับ
ไปมาศชื่อไปมาศใช่ไหม
ไปมัดครับไปมัดครับ
ฮะ
ไปมัดครับ
ไปมัดไปมัดโอเค ก็กติกาอันนี้คือ เดี๋ยวผมขออธิบายกติกาเนาะวันนี้อันนี้ก็คืออยู่ในอันนี้หมดแล้ว สวัสดีครับ คุณอะไรเนี่ยไข่ต้ม CS ไข่ตุ้ม CS นะครับผมใครอะชื่อแปลกมากเลย เหมือนสติกเกอร์ที่ผมขายอยู่ข้างล่างเลย <laughs> เอออ๋อมีสติกเกอร์ลายด้วยนะทำเองอยู่ข้างล่างนะครับ ใครจะไปอุดหนุนก็ได้นะสติกเกอร์ลายเข้าใจแล้วครับขออธิบายก่อนนะ คนที่เข้ามาใหม่นะครับ กติกาก็คือว่า Imposter ไล่ฆ่า Crewmate นะครับผม Crewmate ไปทำ quest ให้จบ พอถ้าใครทำ quest ให้จบเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าขีดสีแดงมันเต็มปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็มากดแล้วก็มาโหวต Imposter ออกได้เลย แต่ว่า
เราต้องด้วยพี่เราต้องจำ task ด้วยดิ
ใช่เราต้องทำ task ของเราให้เสร็จด้วย แต่ว่าถ้าใครทำไม่เสร็จห้ามมากดโหวตนะ ประมาณนั้นนะ โอเคนะเข้าใจกันทุกคนนะครับ
ต้องทำ
คือถ้าเกิดว่ามีคนตายห้ามกดโหวตใช่ไหมคะ
คนตายคือ
ต้องบอก
ใช่ไม่ก็คือคนที่เป็น imposter ต้องบอกว่าผมเป็น imposter นะ แล้วก็นับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วคนที่เป็น crewmate เนี่ยต้องวิ่งหนีไปวิ่งหนีให้ไกลที่สุดแล้วก็ไปทำ quest ให้เสร็จทำ quest ของตัวเองให้เสร็จแล้วค่อยวิ่งกลับมาโหวต
ใช่ไหมครับ
ใช่ต้องทำ quest ด้วยนะครับ vote time ผมขอ ใช่ต้องทำ quest ด้วย ต้องทำ quest ของตัวเองให้เสร็จด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับ
ถามครับ Impostor กด sabotage ได้ไหมครับ
Impostor ไม่ต้องกด ไม่จริงๆมันกดได้แต่ไม่อยากให้กด sabotage อะเพราะว่ามันจะเป็นการโกงเกินไป
ไม่กดแค่นั้นปิดสัญญาณนะพี่แค่ปิดสัญญาณอ่ะ
แค่ปิดสัญญาณได้ปิดสัญญาณได้โอเค เดี๋ยวนะคุณโมเสสเข้ามาแล้วใช่ไหมเข้าใจกติกายังครับอ๋อเหรอ
ลงโทษได้หรอก พี่ลงโทษได้หรอ
พอเข้าใจกติกานะคุณไม้เลียวเข้ามาไหมเข้ามาใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว โอเค
ไม่ขอถามก่อน Impostor ทำอะไรแล้วบ้างลง
Impostor ไล่ฆ่าครับไล่ฆ่าอย่างเดียวเลยไล่ฆ่าอย่างเดียวเลย
ลงท่อไม่ได้ sabotage ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ลงท่อไม่ได้ลงท่อไม่ได้ลงท่อไม่ได้ห้ามลงท่อห้ามลงท่อ
sabotage ได้
วิ่งไล่ฆ่าได้อย่างเดียววิ่งไล่ฆ่าได้อย่างเดียวนะ
sabotage อะไรได้บ้างครับ
สัญญาณตัดสัญญาณได้ตัดสัญญาณได้แต่ว่าถ้าปิดประตูมันจะโหดเกินไปห้ามปิดประตูได้ไหมห้ามปิดประตูนะ
ตัดสัญญาณ
ตัดพวกออกซิเจนไง ตัดพวกออกซิเจนอะไรพวกเนี้ยตัดได้ประมาณนั้นนะโอเคเข้าใจแล้วนะครับ โหวตแรกนะใครที่เป็น impostor บอกว่าฉันเป็น impostor นะครับโอเคโอเคจะกดแล้วนะ1 2 3ไป ใครเป็น impostor บอกด้วยนะครับ ผมไม่ได้เป็นนะสีชมพูไม่ได้เป็น
ใครเป็นสีเหลืองก็ไม่ได้เป็น
เป็นค่ะ
สี
เอาไม้เรียวเป็น
สีแดงเป็น
สีแดงเป็นใช่ไหม
อ่าฮะ
โอเคเอานับเลย
พี่ลืมปรับ vision
ปรับแล้วปรับแล้วปรับแล้ว
ไม่เท่าเดิมพี่ผมเห็นเหมือนเดิมเลย
0.5 นะเมื่อกี้ 0.5 นะปรับแล้วนี่
ผมเห็นเท่าเดิมนะครับปกติ
พี่ผมเห็นเท่าเดิม
เหรอ
โอเคปกตินะ
ปกติพี่ Impostor ไม่ใช่เหรอ
Impostor 0.5 ส่วนไอ้นี่ส่วน crewmate อะเท่าเดิม ไป skip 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 เลย skip เลย skip เลยกด skip เลยครับสีแดงเป็นนะสีแดงเป็น
พี่ถ้าสมมติมันไม่เท่ากันนะ crewmate ได้เปรียบเลย
ใช่ใช่ crewmate ได้เปรียบถูกต้อง
แต่ไม่เปลี่ยนให้เท่ากัน ถ้าอะไรแบบนี้
เอา impostor เจอ impostor เจอ crewmate แล้วก็ฆ่าเลยอ่ะไปทำ quest ก่อนทำ quest ก่อนสีแดงนะสีแดงนะ
สีแดงนับถึง 10ก็ได้ครับ
1
มันต้องเปลี่ยนให้เท่ากัน
3 4 5
อย่าเพิ่งรีบ
7 8
มาตาแรกก็ได้เป็นเลยอ่ะ
10ไปแล้วนะคะ
เฮ้ยเข้าไปแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
พี่น็อตระวังพี่น็อตระวัง
เดี๋ยว quest อยู่
ออกจาก O2 ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมไปดูให้เฮ้ยพี่เขาไม่อยู่
คุณแม่เรียวไม่เอาอย่างนี้ครับคุณแม่เรียวอย่าเล่นผม
เจอใคร
ตอนนี้มาเดียวอยู่กับผมครับ อยู่ข้างบนจุกอยู่
เจอใครฆ่าได้ฆ่าเลยนะ
สีอะไรนะ
อย่าทำนั้นอย่าทำนั้น
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
สีดำระวังนะครับ
ไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็วหนีเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วอย่า
เอาเลยครับ สีเหลืองก่อนเลย
เฮ้ยถอยไปสีขาวถอยไป
หน้าประตูเนี่ย
เฮ้ย พี่เฮ้ยมันดักหน้าประตูอ่ะ ไม่ไม่นะไม่นะ
สีน้ำเงินเป็นไก่ไปแล้ว
โอ้ผม
อยากคนนึง
ใคร
อยู่
ใครมาดูกล้องให้หน่อยแล้วใครมาดูกล้องให้หน่อยแล้ว
เอาจากโอทีเรียบร้อยเช็คอุด
อุ้ยอุ้ยตกใจหมดอุ้ยตกใจหมดโธ่
เฮ้ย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 ผมรอดแล้วครับ ผมรอดแล้วครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่แอดมินครับตอนนี้ฆาตกร
อุ้ยแอดมินน้อยหนีก่อนหนีก่อน เกือบตาย โอ้ยอย่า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 ครับผมอย่าครับผมอย่าครับผมเฮ้ยโจ๊กโจ๊ก
เขาไม่ตามคุณน็อตว่ะ
คุณไม่เรียวใจดีจังเลย
เดียวอย่าทำอย่างนี้กับผม
หน้ารอดครับ
ผมไม่เลียวครับ เดี๋ยวผมตีเดี๋ยวตีผมเลยนะ
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาครับ
คุณครับ
สีแดงตามสีเขียวติดนะฮะ
คุณสีแดงครับ คุณรู้ไหมว่าตอนผมเล่นเดบาร์ผมจะทำอะไร เอ้ยเชี่ยสีขาวระวังนะ
ขาวขาวขาว
ผมจะเอ้ยสีขาวเอ้ยอย่าครับสีขาว
ผมเล่นด้วยฮัลโหล
อ้าวคุณนะจ๊ะคุณนะจ๊ะไปแล้วอ่ะ
อีกคนเดียวป้า
เฮ้ยโอ้โห ต่อยต่อยหนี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  หนีแล้วหนีแล้วทุกคน
เฮ้ย ยืนข้างๆเป็นเพื่อนกันเลยนะครับ
มาแล้วดิเฮ้ย
หนีแล้ว
แต่
อย่ามายุ่งกับผม
หนีแล้ว
สีดำก่อน
โอ้โห
ใจผม วันชีวิตผมเนี่ย
มีคู่เป็นน่องไก่มากเกินไปแล้วครับ
ใครเป็นน่องไก่แล้ว
สีแดงคุณจะทำอย่างนี้ผมไม่ได้ครับ ผมวิ่งจูครับ
นี่
มาผมสวนนะผมสวนคุณ
สีขาวเป็นน่องไก่ไปแล้ว เฮ้ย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 
คนเดียวชนะแล้วครับ เอา ทำอะไร
เดี๋ยว
แอบไว้แอบไว้แอบไว้
แป๊บนึงนะ
ไปไหนสิ
อยู่ CCTV อยู่ CCTV
เอาเดี๋ยวนี่สีแดง
ยืนอยู่กับฆาตกรเฉย
เดี๋ยวลืมคิดไปที่สีแดง
ยืนตั้งนานเลย
เมื่อกี้ได้เอาลืม
ใครอยู่ CCTV ใครอยู่ CCTV
สีแดงครับเข้าไปในห้องแอดมินหน่อยครับ
เฮ้ย บ้านี่
เอาอะไรอยู่
เพื่ออะไรเนี่ย
เขาไม่ตัดอะไรเลยครับ
สีแดงสีแดงว่าชีวิตผมมันสุดยอดมากเลย
เออสีแดงผมมีวิธีนะเออนี่เลย
กระโดดฟัน
ปิดไฟก็ได้
ไม่มีใครฟังผมเลยอ่ะเอ้ยผมเล่นด้วย
อ้าวอยากโดนฆ่าจังเลย เฮ้ย
ผมอยากเล่นด้วยจังเลย
คนครับ
เอาเดี๋ยวทำไมอ้าว นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
จุกมาสเตอร์ครับ จุกมาสเตอร์ครับว้า ว้าหาผมไม่เจอ เดี๋ยวก่อนคนที่ตายนะ คนที่ตายทำ quest ให้เสร็จนะ คนที่ตายทำ
เออผมแนะนำนะครับผมอย่าไปซ่อมไฟนะครับ
quest ให้เสร็จ
เพราะว่า ถึง
ตายได้ครับ
เรียบร้อยแล้วซ่อมเสร็จเรียบร้อยเลย เฮ้ยเรื่องสีแดงอย่าอย่า
ผมบอกแล้วอย่าเพิ่งซ่อมไฟเพราะว่าถึงไฟพังก็ยังทำ task ได้
โหด